นี่เราถึงแล้วนะทุกคน อ่ะก็เวอร์ยูของไทยนะนี่คือการมาดูบอลไทยครั้งแรกเลยนะคะ
คัดเลือกบอลโลกไทยเจอกับจีนพี่เชียร์อะไร
จีน <laughs> หล่อเล่นนี่ นี่ช้างศึกนี่ Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้ว โอ้ยฉันเวอร์มากเนี่ย ประเทศไทยก็ว้าวเหมือนกันนะเนี่ย มันลุกขึ้นเองอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราสองคนกำลังไปดูบอลนะคะที่ไหนเอ็ม
ราชมังคลาครับ
นี่พี่บ๊ายบายดิ เย้เรียวสุดๆตอนนี้นะจ๊ะเรากำลังไปนะคะทุกคน
ทำไมนะ เอาเอ้ ไลฟ์สดเหรอ
บอลเล่นกี่โมง
ทุ่มครึ่ง
นี่
มีคน
วันนี้นะคะเรามาเชียร์พี่ซิโก้ค่ะ
ไม่ใช่ไปแล้ว
ไม่ไม่เตะแล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
เราเล่นออนอุมา
เอ้ยอยู่ก็ได้
นะคะเราไปเจอกันเลยค่ะ
เป็นไงพี่
เสียวสุดๆมึงมึงมึง
มันมันเก่งตามเนาะ
พี่ขับเก่งมากอ่ะเสียวใช่ไหมใช่เสียวเลยเสียวกระโดด เสียวสุดๆแล้วเสร็จแล้วเสียวชิบหาย
จะเสร็จแล้วนะ ยังไม่ขอโทษอีกอะ
เออขอโทษค่ะ นี่นะจ๊ะถึงแล้วจ้า ซื้อน้ำแตงโมก่อนเลยนี่ขอบคุณค่ะ นี่จ่ายแล้วจ่ายแล้วแล้วก็ไปขึ้นสะพานลอยจ้านี่เราถึงแล้วนะทุกคน อ่ะก็เวอร์ยูของไทยนะนี่คือการมาดูบอลไทยครั้งแรกเลยนะคะมือของไทยก็เวอร์ยูเพราะว่าเราเคยไปดูที่ต่างประเทศมาแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นการคัดเลือกบอลโลกไทยเจอกับจีน
ก่อนคัดเลือกบอลโลกอ่ะเคลียร์ผม
พี่วิน พี่วินพามา
อันนี้ไทยแข่งกับจีน
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้ใครชนะก็จะได้ไปแข่ง
เออเป็นการเก็บแต้ม
เรามีสิทธิ์ไหมมึงว่า
ยากแต่ว่าก็เชียร์พี่เชียร์อะไร
จีน <laughs> เราเล่นนี่ นี่ช้างศึกนี่เรามาเชียร์ไทยอยู่แล้ว
ไอ้ก็บอกใส่เสื้อไปเฉยหรือเปล่า
เอ้ยเรามาเชียร์ไทยอยู่แล้วเราอาจจะได้อยู่ด้วยกันในคลิปนี้ว่าบอลไทยได้ไปบอลโลกหรือเปล่า
ใช่ต้องแต่อีกหลายแมตช์ ไม่ใช่แค่แมตช์นี้แมตช์เดียว
โอเคพบกับยอโย่งเลยค่ะ
ไม่ใช่
ไอเราก็กะ
泰国二零二六东方
ซื้อเบียร์ไปกินในสนามแล้วไง
拉二在泰国曼谷
เข้าไม่ได้
นั่งกันนิ่งเลย
大ชมัง 体育场举行的足球赛，
ดับไปเลยแล้วกัน
现在门已经打开了，比赛时间是下午七点半。
แดกกันเถอะอ่ะ
对于中国人，可以进入在到二十七号门进入，可以在前面张贴
ถ่ายพ่อได้ปะเนี่ยแม่รู้ปะเนี่ยว่ากินกินเบียร์
เจ๊หวย
的标志上。
อ่ะพ่อชนกันหนูหน่อย
对于纪念卡，
มีประกันป่ะ
你将在入口处收到。
<laughs> นี่มีประกันเปล่านี่ อยู่ดีก็มานั่งแดกเบียร์อยู่ข้างหน้าถ้าไม่ให้เอาเข้าขายทำไม
ขายเอาฟิล
ตอบหน่อยขายทำไม มึงแล้วบูธเบียร์อยู่นี่ สนามอยู่นี่ ก็พูดสิให้นั่งกินจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้ว
One two three เอโอเค โอเค เป็นไงครับ
ทำไมวะ
เขาขอถ่ายรูปทำไมอ่ะ
ความสัมพันธ์ไทยจีน โอ้ยอกเอ้ยเวอร์มาก อ่ะประเทศไทยก็เวอร์นะ โอ้อันนี้คือเขาเป็นการแจกฟุตบอลกันนะคะนี่โอ้โหมึงเขาเตะกันขึ้นมาเลยอ่ะ นี่เป็นไง ประเทศไทยก็ว้าวเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงการดูบอลครั้งแรกพี่
ก็มีความรู้สึกว่า ร้อนมากไม่เหมือนดูที่ต่างประเทศเลยอ่ะ
คนละความรู้สึกเหรอ
อ่ะแต่ว่ากูไม่เคยเข้ามาในนี้ไงแต่ความรู้สึกมันก็ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าต่างประเทศมันด้วยอากาศใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
อ่ะแต่ paris มัน joy แต่ของไทยอ่ะชนะ paris คืออะไรจะเตะอยู่แล้วยังตัดอยู่เลย
อากาศ
ย่า จะเตะอยู่แล้ว อืม ยังทาสีอยู่เลยนะ
ให้เขาดูแลให้มันดีที่สุด
อ่ะแต่เขาก็โอเคเอาจริงไม่เคยเข้ามาไง มันเทียบกับต่างประเทศไม่ได้เพราะต่างประเทศได้อากาศ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ของเราก็เป็น signature
signature
ร้อน
เหงื่อกูเยอะกว่านักบอลอีกตอนเนี้ย วันนี้ต้องขอบคุณคนนี้ ได้เพื่อนเป็นอะไรนะที่อยู่อย่างเนี้ยโจร หรืออะไรนะ
เด็กเก็บบอล
เด็กเก็บบอลเขาเอาบัตรมาให้แล้วก็พาเสรีรุ่งสว่าง
เออเสรี
พอสักหนึ่งบทเพลงหนึ่งสัก
เรียกพี่ได้ไหม
เป็นไงคนไม่ดูบอลแล้วดูพ่อแล้วตอนนี้
เป็นตำรวจจริงมันเนี่ย
เป็นตำรวจด้วยเป็นนักร้องที่จับโจรได้นิดหน่อย โอ้ยนึกว่ามากเนี่ย โอ้ฝั่งนี้ตายไปเลย ลองดู เอาแล้วฝั่งนี้เริ่มแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วว่าไง
ไม่ยอม
ในขณะที่ธงก็ขึ้นใช่ไหมนี่ก็ร้องเพลง ว่าไง
รู้จักใครมั่งเนี่ย
ฮะ
รู้จักใครมั่ง
มี ธีรทรไง
ใคร อ๋อถูกถูกใครอีก
หมดแล้ว
คนเดียวเหรอ
ปิยพงษ์ผิวอ่อน
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว อ่ะแล้วตรงนี้ไม่อยู่กันเลยอะ มันลุกขึ้นเองอ่ะ มันลุกขึ้นเองอ่ะมันผู้ชายป่ะ มันผู้ชายเลยเหรอเอาใหม่ดิ ใครใหญ่คนเมื่อกี้เก่งว่ะเจชนาทิพย์เหรอเมื่อกี้ลงด้วยเหรอ
ลงนี่ไงพี่เจ ลงรองเท้าส้มรองเท้าส้ม
เก่งนะมึงพี่เจอ่ะ อันนี้แฟนคนนี้แฟน
คนไหนคนนี้เหรอ
คนนี้มีรองเท้าส้มสองคนคนนี้แฟน อันนั้น
ธีราทร
อันนี้อดีตแฟนพี่เจอดีตแฟน
เจ เขาได้ใบเหลืองเหรอ
เฮ้ยอะไรเอ่ยเมื่อกี้คนจีนทำเงี้ยเฮ้ยอะไรเอ่ย
ไม่รู้ด้วยว่าแจกทำไมเหรอ
ไม่รู้เรื่องจะทำไมเฮ้ยงงนะฉันโดนได้ไง
ทำยังไงนะ
เอออะไรเอ่ย ก็มันทำจริงๆไงอีดอก ทำเป็นไม่รู้อีดอกเหยียบตีเขาเต็มๆขนาดนั้น ใช่ป่ะมันเตะด้วยใช่ไหม
เออเขาสไลด์มา
เฮ้ยอะไร กรรมการบอกนี่ไงตีนนี่ไง
สุประโชคให้สารัชยิงด้วยซ้ายโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับทีมชาติไทยนาทีที่ ยี่สิบสาม สารัชอยู่เย็นทำให้ไทยนำจีนแล้วครับ หนึ่งศูนย์
โอ้ประตูที่หกของสารัชอยู่เย็นครับในนามทีมชาติ สุดยอดครับ
จะเป็นลม คุณลุก หัวใจจะวาย
เป็นไงความรู้สึก
จะเป็นลม
นำแล้ว นี่ไงนี่ไงคนจริง สาระสาระอยู่เย็น
แล้วอยู่เย็น ว่าอยู่ไหน
อยู่นี่นี่เอง อ๋อมายิงแล้ว
เข้าก็เจ็บไม่เข้าก็เจ็บ นี่เดี๋ยวก็ไม่ได้ออก
ต้องยอมอ่ะลูก
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้หกชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่หนึ่งระดับหนึ่งหลอดสองร้อยสิบเก้าบาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า บ๊ายบายก่อนแม่บ๊ายบายก่อนตอนฝนตกฝนตกหมดเลย ฝนตกตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ใน กูเปียกไปกูว่า
หมดแล้วอ่ะตอนนี้
เราฝนแรงมากสู้ๆนะคนไทยไอ้กูไม่มีกระจิกกระใจจะเอาอย่างคนคนเดินออกกันหมดแล้ว ฝนมันตกแรงมาก พ่อมึงอยู่ไหนเนี่ย ดูพ่อมึงด้วย โอเคสบายดี ฝนแรงมากมึง คน เขาก็ยังมีกระจิกกระใจจะเชียร์กันนะมึง
แล้วมันไม่มีคนดูมันก็
ทุกคน ทุกคนมาดูเยอะๆนะ ดูดิ ก่อนนะจ๊ะตอนนี้ก็คือถือว่าสำเร็จลุล่วงในการดูบอลไทยแล้วนะคะเดี๋ยวไป ดูบรรยากาศกันนะว่ามันเป็นยังไงนะคะสำหรับนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลย ผู้ร่วมชะตากรรมเหมือนมาเก็บเห็ด ที่ประเทศอื่นไม่มีของไทยมีแบบเวลากลับก็จะมีของชำร่วยให้แบบหยิบกันน่ารักนะคะก็ใครไม่เคยมาดูบอลไทยก็แวะมานะจ๊ะ
ไปไหนอะพี่
ไม่รู้ ออกมาก่อน
นั่งไปก่อนเหรอ ชอบเลยดิเหมือน feel ตรงแถว